อุ้ยฮ่า ไหนเป็นคนไม่มีอะไร
ไม่มีหางเสียง
<laughs>
มีหางเปิดวัด
มึงกูกลัวโดนไล่คนแรกก็ต้องโดนไล่อยู่แล้วปะวะอีห่า
เธออยู่นี่อุ้ยตกใจตอนแรกตกใจเจอเกียร์ตกใจมาก
มึงทำไมเกมกระตุกแปลกๆวะหรือกูคิดไปเอง
ยูเอาตังค์ไป
เจอแล้วเจอแล้ว
เก่งอ่ะกูไปละกูไปละ
มันมาละ
มันมาอีกแล้ว นี่ไงเจอแล้วซีซ่าจัตวาน่ากลัวมากช่วยด้วย ช่วย
มันมีน้ำหอมมาฉีดไปก่อนไป
กูมีน้ำหอมแต่กูกลัวกดไม่ติดอ่ะดิ กูมีน้ำหอมแต่กูกด
เออ
เออ ห้ามลมอุ๊ยโดนอุ้มจ้าผู้ชายอุ้มโอ้ย ชายอุ้มยังไม่เสร็จ ผู้ชายอุ้มยังไม่เสร็จเลยค่ะ ผู้ชายอุ้มผู้ชายอุ้มโบะโบะอีคนิ้งน้ำเม็ด วางวาง อุ้ย อุ้ย
อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ
อุ้ย อีโยอีคนิ้งมันอุ้มกูอยู่
อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ
เอาคำมาจากกูเหรอ
ว้ายโอ้ยอุ้ยเก่งมาก
ไม่โดนไม่โดน
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ไม่โดนไม่โดน กูใจเย็นอยู่
ยังไม่ คือถ้ามึงจะส่งนกมึงส่งให้อีนี่เลยนะเนี่ยไอ้ดีอุ้ยอุ้ยเก่งเกิน อีแพทตายไปแล้ว อุ้ย ตอนนี้นะครับเราก็รีวิวกับ อะไรของมันวะอุ้ย อุ้ย อะไรอะอะไรครับพี่ครับพี่ครับผม อย่าล้มนะอย่าล้ม ล้มแล้วไอ้เหี้ยโอ๊ยโดนติดอะไรอะ
น้ำหอมมึงก็กดไอ้สัตว์
กดไปแล้วไม่เป็นไรมีสองอันมีสองอันมีสองช่อง
ไอ้ที่ร้อยเจ็ดเลย
อะไรของมึงอะ นี่นะมึงมานี่เลย มานี่เลยนะ
เราเด็กกู ยังมีคนขอ
อะไรจ้าอะไรจ้าแหม ไปแล้วแล้วไปแล้วอุ้ยกระตุกอะเกมทำไมกระตุกจังเลย
อยู่ ไหน
อยู่เนี่ย
ไงเห็นละ
มาช่วยฉันหน่อยสิ เฮ้ยต้องใช้ช่องแรกให้หมดก่อน
มันทำหน้าเสร็จ
เอ้า
โง่อีเนี่ยชอบขายขำ
ทำไมระเบิดสองรอบอ่ะทำไม
โง่
เนี่ย
เอาอีเหี้ยอะไรน้ำแตกเต็มไปหมดเลยงง
ขอโทษขอโทษ
โอ้ยอีหมอมาจากไหนวะ
เฮ้ยชิบหายกูต้องใช้ของบีบอย่างอื่นแล้ว
กูจะซื้อร่างให้นะ
อุ้ยไปไหนเนี่ยกูไปไหนก็ไม่รู้
กิน
ไปแล้ว
อีเมนมานี่มา
กูมาแล้วกูกำลังไป
โอ้โห
โง่อีเนี่ยชอบขายขำ
เอา
อ้าวไอ้ห่าแล้วไม่ให้กูกลับด้วย ที่ว่ากูกดกลับน้ำหอมไม่ได้อ่ะ คะเนง อยู่ได้หรือยังเนี่ยได้สักแผลหรือยังเนี่ย
ยัง
คัน
ได้แค่นี้
วายไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ยิง กูใช้ของกูใช้มั่วไปหมดของอะ
เอาไปดิเอาไปเอาไปหยิบไปไป
หยิบไปแล้วอะ แต่ใช้ยังไม่ได้ใช้เลย ของยูมันล้มแล้วอะ เก่งมากน้องโย ซีซ่าจัตวาซีซ่าจัตวา อุ้ยเล่นเป็นนะเนี่ยพวกเราอะ
ว้าว ว้าวเที่ยวเฟดลูก
ยิงเฟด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 
ดีมากดีมาก
กิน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 ไปกินไป เหี้ย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ว้ายหลบไม่ได้หลบไม่ได้
แม่อย่าตาย
อุ้ยอีเหี้ย มันเลื่อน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 โอ๊ยอะไรวะเนี่ยกูงงไปหมดเลย
อืม
ไอ้คันนี้ระวังอีคันนี้ระวัง บึ๊บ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 รอดเก่งมาก มึงมาเนี่ย ซื้ออะไรดีวะ อีห่าดับบินก็ใช้ไม่ได้ผล
ตายละ เหนื่อยมากอะ
เก่งอ่ะเก่งอ่ะอีแพทอีแพทอีแพทคานเข้าใกล้ๆอีแพทดีกว่าเฮ้ยอีแพทมันอยู่นี่มึงอีแพทมันอยู่นี่อุ้ยอีแพทน้ำเม็ดมึงจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย
ก่อนเออ
รอดเอ้ยวางทันเอาวางไม่ทันอะไรของ กูแปลงร่างกูแปลงร่างกูมีนาฬิกา
ไม่ใช่ถูกใจ
เธอคือเข็มนาฬิกาพัง ไปแล้วไปแล้ว เหยื่อล่อเหยื่อล่อ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
กูได้เหยื่อล่อมากูเป็นเหยื่อกูเป็นเหยื่อ เรายังไม่ได้นั่งสักก็แอะเรายังไม่ได้นั่งสักรอบเราเก่ง
นี่เอาของกูซื้อให้เอา โอ้โอ้กูปิงเหี้ยเลย
อุ้ย อุ้ยโดนกูได้ไงอ่ะอุ้ย
ไม่มีของ มันมีของอะไรบ้างวะ
ไป
ขอบคุณมาก จบแล้วกลับบ้าน
มีหุ่นมีหุ่นฉันมีหุ่นนะจ๊ะ
อีเหี้ยกู